จริงๆแล้วเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่เป็นกดไหลย้อนเนี่ยอาการที่มันเกิดเนี่ยนะแน่นท้องเลอะไม่ได้ที่สําคัญมันจะเหมือนมีต้อนข้าวเหนียวเนี่ยติดที่คอไปเดี๋ยววันนี้จะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่อะไรที่อร่อยที่สุดในโลกอร่อยที่สุดในประเทศไทยร้านแฟนเก่าเองวันนี้จะไปบอกเลยว่ากลัวเหมือนกันเรื่องของกดนไหลย้อนหรือว่าเรื่องของ ท้องอื่นท้องฟึ้งต่าง,างนานาพกนี้ไปด้วยไห่ดูก่อนเดี๋ยวค่อยบอกนะว่าไอ้ตัวนี้มันสำคัญยังไงไปเ,เดี๋ยวเจอกันโอเคมาถึงแล้วนะครับนี่ก็เป็น ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ราชวัตรนะฮะเดี๋ยวจะสั่งวันนี้จะกินให้แบบเต็มที่เลยเพราะว่าเดี๋ยวมีตัวช่วยเดี๋ยวค่อยอธิบายตัวช่วยให้ฟังว่ามันคืออะไรนะฮะอันนี้สําคัญมากๆเดี๋ยวขอสั่งก่อนตุ้มงนูเอาเหมือนเดิมเอาเส้นหมีน่น้ําน่องหนึ่งปีกสองเนื้อใส่ตับนิดนึงไม่ใส่ถั่วงอกโอเค,ขอ,คขอบคุณครับนี่อันนี้คือแบบที่ตุ้มเดี๋ยวเอาอีกตันเลยเบิ้ล เพื่อนโอเคขอบคุณครับนี่อยากให้เห็นดูน่องดิเนี่ยนะนี่แล้วก็ปีกแบบนี้นี่นะปีกนี่ปีก,ปกอันนึงนี่นี่แล้วก็เนื้อบอกเลยว่าสุดอ่ะสุดอ่ะมากินได้เลยนะที่เนี่ยคือเชืออ่อเป่าตอนที่เป็นกดไหลย้อนเนี่ยหมอไม่ให้กินพริกเลยเออเพราะหมอบอกว่ากระเพาะอะ่มันจะสิสติทีบอ่ะ คือจะไวอ่ะจะวัยจะัวกับกับกับความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยเออพยายามที่แบบจะจะไม่กินพริกแต่ตอนเนี้ยกินได้แล้วอย่างนี้กินเต็มที่ ใชอ่ะมาคุยกันต่อคนที่เป็นกอดไหลย้อนเนี่ยอาการเนี่ยมันจะแน่นท้องนะครับแล้วมันก็เหมือนกับเลอไม่ได้หายใจก็ถอนหายใจถอนหายใจไม่ทั่วท้องอะ่ะเหมือนหายใจไม่อิ่มเนี่ยอาการอะไรอย่างเงี้ยที่สําคัญมันจะเหมือนมีก้อนข้าวเหนียวเนี่ยอุดอยู่ที่คอนมักจะมีอาการที่ไม่ค่อยอยากจะทานอะไรเพราะกลัวจะแพนิก กลัวว่าทานอะไรเข้าไปแล้วฉันจะไม่เลออาหารจะไม่ย่อยฉันจะแบบชีวิตฉันแย่ทีเนี้มันก็จะมีตัวหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นของฮาชิถุกจะพกติดตัวไว้แบบนี้เลยก็คือตัวนี้นี่นะฮะอันนี้คือจะพกติดตัวไว้ตลอดเวลาธรรมดาแล้วเนี่ยตอนที่ผมมีอาการผมจะกิน GR d ดีของฮาชิเนี่ยตอนเช้าเพื่อที่จะให้เราเนี่ยได้เลอนะครับให้เราได้แบบว่าเหมือนแบบมีการจัดระเบียบของของลมในร่างกายเราเอะพูดตรงๆแต่ว่า มันไม่รู้จะโอเวอร์เคลมหรือเปล่าที่พูดแบบนั้นนะแต่มันก็ต้องบอกแบบนั้นนะคือสำหรับตัวผมเองผมพูดแบบนั้นนะแต่ถ้าเกิดคนอื่นอาจจะไปพูดอีกแบบหนึ่งผมไม่รู้แต่ว่าตัวผมเองต้องให้มันเริ่มก่อนแล้วค่อยทานอาหารอะไรเงี้ยมันก็จะทานอาหารได้อย่างสบายใจอะไรอย่างเงี้ยน,นะครับในเนี้ยจะมีขิงนะฮะมีกรดอะมิโนนะครับแล้วก็มีแปมปามินต์มีสเปียร์มินต์ที่ผมบอกมาทั้งหมดเนี่ยนะฮะคือเรามีการส่งแจ้งกับอ,อยอเรียบร้อยหมดแล้ว นะครับว่ามีสิ่งเหล่านี้จริงๆคือผ่านออยอรโรงงานก็มาตรฐาน GMP นะครับมี HACCP นะครับเป็นมาตรฐานอาหารที่ได้ปลอดภัยแล้วก็มี ISO 2 2 0 0มมาตรฐานสูงสุดของโรงงานด้วยประเด็น hmm. ต่อมาถามว่าทำไมผมถึงไม่กินก่อน mm hmm. ผมก็จะบอกว่าอาการผมมันดีขึ้นแล้วไง mm hmm. คือวันนี้ผมมากินไป2จาน mm hmm. ผมอิ่มผมรู้สึกอืด mm hmm. ผมรู้สึกมีลมมีแกส๊สแต่ผมไม่ค่อยเลอผมก็กินเจ้าตัวนี้แหละนะครับ mm hmm. ก็ฉีก ข้างในมันจะเป็นเม็ดแบบนี้นี่นะฮะขับอือคนบางคนที่ไม่ได้เป็นกรดไหลย้อนแต่คุณไปทานอาหารแล้วรู้สึกว่าแน่นท้องอืดเฟอ้อก็กินตัวนี้ก็ได้มันจะช่วยขับแก๊สนะฮะขับแกส๊สขับลมเลอ,อกมาเนี่ยเป็นหลิดนนิดเลยหอมชื่นใจ นะครับอันเนี้ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งเหมือนกันตัวที่ช่วยได้มากนะคือคุณสามารถทานได้3เวลาเลยเชา้ากลางวันเย็นหรือถ้าเกิดคุณมีอาการมากกว่ากินสองเม็ดได้เลยนะครับอ่ะผมขอดูเป็นกล่องเอากล่องไปเลยอ่ะให้ดูเป็นกล่องก็ได้เนี่ยกล่องมันเป็นแบบนี้นะมันมีหลายเม็ดอยู่ข้างในอ่ะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยน,นะฮะคืออย่างที่บอกไปนะฮะก็เอาเป็นว่าผมแนะนำนะครับทานทั้ง3ตัวทั้งเซ็ตของเขาเลย G.R.D. นะครับแล้วก็จะมีทัว U.R.D. นะครับก็คือจะเป็นการเลือกเฉพาะอ่ะเอามาดูสิ นี่ก็เป็น U R D ก็ชงอันนี้กินตอนเช้านะกินตอนเช้าอันนี้กินตอนเช้าเสร็จปุ๊บก็ตามด้วยตัวนี้นะฮะนี่แล้วตกดึกแน่นอนครับเรื่องของการขับถ่ายจำเป็นที่จะต้องมีนะเป็นโปรไบโอติกนะจุลินทรีย์ตัวดีนะหนึ่งล้านตัวจำเป็นต้องมีนี่นะครับกิน1ซองก่อนนอนแต่ผมมา2ซองนี่สุดท้ายเลยของวันหลายๆคนคงถามผมมาเยอะผมก็ตอบได้เท่านี้แหละนะครับยืนยันนะครับว่าผลิตภัณฑ์ที่ผมพูดอยู่ตรงนี้ ไม่ได้เป็นยารักษาโรคนะฮะ <ôn. S 1> ก็อันนี้ถือว่าดีเป็นเซตของเขานะครับอาชีครับ